โอ้ยโอ้โหปาระเบิดเสร็จโอ้
เดินต้อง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 
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไม่ต้องปั๊มเออยิงเลยเออยิงให้หมดเลย
เดินแล้วต้องเดินแล้วต้องเดินแล้ว โอ้ โอ้
สวยงาม
สวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผม มีหลายชื่อเหลือเกินก็วันนี้จะมาเล่น Animal Super Animal Royale นะครับผม ก็มีแก๊งสหาย4คนเหมือนเดิมนะครับ ก็ นั่นนะครับไปดูกันเลยดีกว่า
เอ้ยนี่เห็นนี่เปล่า
ไหนว่ามึงใส่อะไรวะ เฮ้ยไอ
นี่
โอ้โห
อ๋อ
ใส่ ลงคอ
เฮ้ย starter pack มันเท่าไหร่วะ 99 บาทได้ Battle Pass เลยนะเว้ย
หยุดเลยเฮีย
โอ้ย หยุดเลยเวน
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยแค่นี้ก็มันแล้ว
เออ
แล้วต้องได้แชมป์สักตาว่ะมันจะได้ เอาไป ใส่ในช่อง แมวเหมียวแคทเกม
เดี๋ยวแต่กูเป็นแอดมินแล้วมันก็จะ ถามด้วยไอ้นี่
เฮ้ยลง
โอ้
นี่แล้วกันขวามือ โดนเลย เราสายบวกอยู่แล้วเฮ้ยไม่มี
คือมันจะถามด้วย
กำลังจะพูดเลยไม่มีคน
โอ้โห
โอ้โห
เดือด
เฮ้ย
เปลี่ยนใจลง
แน่นอน
กูนี่ลงจอดตรงนี้เลยนะเนี่ยกูไม่ไปต่อแล้วเนี่ย
ใกล้ๆทันได้นะไอ้เหี้ย จอดเลยก็ได้นะจริงๆ
มึงต้องเอาตัวรอดสิวะวัยรุ่นกูได้ AK กูได้ AK
เออว้าว
ไม่มีปืนไอ้เหี้ย
อ๋อ กูพร้อมจะปกป้องพวกมึงทุกคนแล้ว
กูลงที่อะไรเอ้ยไม่เก็บ
กูได้แม็กนัมแล้ว
ถ้ากูได้ก่อกูสามารถปกป้องพวกมึงได้แต่ถ้าไม่มีก่อก็หงอยไอ้เหี้ย
สองนัดแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราต้องไปพร้อมกันเราต้องไปด้วยกันนะเว้ยไม่งั้นอันตราย ไอ้ที่ตังล้างท้าย
เฮ้ยหน้ากูมึงเห็นไหมหน้ากู
เฮ้ย รีบ
โอ้ย
เยอะไหมเยอะไหม
เหลือเกิน
ไหนวะ
โอ้โหเย็ดแม่
เฮ้ยรีบไปช่วยน็อตไอ้รีบไปช่วยน็อต
นกพิราบไม่ได้มีความหมายต่อชีวิตกูเลย
ตายตายตาย
สวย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  เอาสไนนะ
อ่ะ ชุบกู
ไอ้เหี้ยใครชุบมันคนดิเฮ้ยกูเอง
เอ้าก็ชุบอยู่ไม่ใช่เหรอกูเห็นมือมันยึกยึกยึกโอ้สองคนเลยชุบสองคนเลยเฮีย
ไม่ได้ช่วยให้เร็วขึ้นเลยสัตว์
เอ้ยมันมีธนูด้วยว่ะเอ้ยมันมีฮันโซอ่ะไอ้เหี้ยธนูเล่นไงวะ
ชุบ กู drop ไว้กู drop ไว้ธนูกูเอาสไนไง
พอยิงแล้วมันเหมือนย้อยอ่ะไอ้เหี้ยมันยิงไม่โดนเลย
แป๊บนึงนะ
เอ้ยเราจะออกนอกวงทำไมอ่ะ
เอ้ย
เออ
นั่นดิ
หาคนข้างวงไงหรือจะดักอ่ะ
เอ้ยแล้วมันซุ่มในป่าไงมันที่มึงเจออ่ะ
เออ
ลองดู control ดิ use unlock ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ ขอดูก่อนกดอะไรได้มั้ง
switch weapon
เฮ้ยเป็นสีดำอ่ะ
อะไรสีดำวะ
ไอ้
เออเนี่ย
กดอะไรกดอะไรอ่ะ อ๋อหรือต้องอยู่นานๆ เอ้ยกดอะไรอ่ะ บอกกูที อะไรกดอะไร
ไอ้สัตว์ที่เยี่ยมเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขอดูก่อน
ใค รกดอะไร แต่ตัวกูสีดำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยโดนเปิด
เออสีดำสีดำ
สีดำสีดำตัวกูดำแล้วตัวกูดำแล้ว
ดำแบบดำขาวอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
อ้า
ไอ้เชี่ยเอิร์นน็อกกูต้องปั๊มยาว่ะเพื่อนกูไม่มีเทปกูปั๊มก่อนไม่ได้
ไอ้
โอ้โห
นายตัดใน
ไอ้แป๊บนึง
โอ้ยไม่ใช่ตัวเดียวเอ้ยไม่ใช่ตีเดียวโอ้
ใส่กู
เอิร์ดเฉยเอิร์ดเฉยไอ้ตังนี่มาไอ้น็อตเอาตัวรอดให้ได้เอาตัวรอดให้ได้น็อต
โห อ่ะ มาดูมันไล่กูโอ้โหโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่เลย
ตังนี่ตังนี้ก่อน
ยิงจะรู้เดี๋ยวยุ
ไอ้ตัง <laughs> ไอ้ตังไอ้ตังหนีไปไอ้ตังหนีไป
โอ้
นี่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 
เรื่อง เรื่องนี้พวกมึงไว้ที่หมายเลยสัตว์
เราก็ด้วยไอ้ตังเราก็ด้วยเก็บยาก่อนเก็บยาพังๆไว้ก่อน
หลายตัวเกินว่ะ
แล้วสรุปมันแอบยังไงอะ
ไม่รู้กูก็จะวิ่งไปแอบเมื่อกี้กูก็เจอมัน
น่าจะอยู่หลังพุ่มนั่นแหละ เห็นไหมตัวดำเลยอ๋อนั่นมันนอกแบบนี่ไอ้นอก
ไอ้เก็บยาก็ดีนะแต่กูอยากได้เทปอะกูไม่มีเกาะว่ะ
มุมมองอะ เฮ้ยโบมา
ชิบหายแล้วมีเสียงปืนด้วยไอ้ตัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่เห็นแล้วหรอก
ไปข้างหน้าไอ้ตังไอ้ตังโอ้ยโอ้ยไอ้อาเราแบบดิจิตอลเราแบบดิจิตอล
ไอ้เหี้ยเรื่องช่วย
<laughs> กล้วย
ไอ้ตังไอ้ตังกูไปแล้วไอ้ตังโอ้ยปืนสอง ปึ๊บ
หน้าไม้ไอ้หน้าไม้นี่หว่านะ
ปืนอะไรไม่รู้ว่ะ
นัดเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นอะไรเก็บเสียงอ่ะ
ปืนพก
ปืน
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
ปืนพกปืนพก
มันมีปืนพกเก็บเสียง
หน้าไม้ไง
โอ้ยอะ
คุย
โอ้โหแตกเลยเอาแมวเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ปะกดต่อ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  ตานั้นจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วตาแรกของพวกเราที่จะได้ที่หนึ่งอ่ะ
ระเบิดแม่งดักทุกทางเลย
มันมาเป็น เกมแรกของกูเลยเว้ยเฮียที่จะได้
หรือไม่โผล่ไปไหนเลย
เกมแรกเลย
ห้องมันหาไวอยู่นะ
มันก็น่าจะแบบคนที่ตายมันโอ้อย่างกับคนตายไม่ไหวอ่ะ
เอ้ยเราวางแผนลงที่เล็กๆดีกว่าวะเนี่ยตรงเนี้ยเว้ยตรงนี้กูไม่ตรงไหนมันน่ารอดบ้างวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เออ ช่วงนี้แบ่งญาติเขาเอ้ยไม่ได้ไม่น่าตรงกูก็ไม่น่าหรอก
กูว่านี่ดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่าวะอย่างน้อยก็คนน้อย
ก็ตรงนั้นอะตรงนั้นอะมึงก็ตายอยู่ดี
แต่มันก็ยังมีประสิทธิภาพที่ตอนแรกที่มัน
ไม่สนใจลงโซนนี้แถวแถวนี้หน่อยเหรอ
เอ้ยหรือตอนนั้นที่เรารอดเพราะเราคุยกับไอ้เฮียนี่วะ คุย
เออว่ะ
คุยใหม่คุยใหม่คุยใหม่
เออว่ะ
อะไรวะ
ไอ้ตังอยากได้หมวกเหรอไอ้ทัด
อะไร
เหรอมากันตรงไหนเนี่ย
โดนเลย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  ถึงป่าวะน่าจะถึงแหละ ถึงป่าวะมึงว่าถึงไหม
กด E ลงไปก็จบแล้ว
ถึงที่หมายของเราแล้วเว้ย
เห็นป่ะ กูล่วง
<laughs> นึกว่าจะไม่เอาซะแล้ว
ไอ้หัวควยนี่ ไอ้หัวควยนี่
ข่าวบูธไอ้รองเท้าอะไรอ่ะ
<laughs> ตรงนี้ก่อนหนึ่ง
อ๋อมันมีชุดแบบอันนี้ได้ให้ด้วยเหรอ
ก่อนหนึ่งหรือก่อนสองไม่รู้อะ อะไรนะ
มันมีชุดให้ด้วย
เออไอตีนอันนั้นมันคืออะไรกูก็ไม่รู้ว่ะ
ไม่มีที่อะไรเลย
จริง
เข้าทางไหนวะอ๋อเข้าทางนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยมีคนเอาเลยเอาเลย
เออ เออ
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในกูเห็นคนเดียวกูเห็นคนเดียวกูเห็นคนเดียวสุดกำแพงสุดกำแพง
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายไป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  เจ็บ
เฮ้ยอยู่ดีมีคนยิงกู
เฮ้ยเฮ้ยมันมีพิษด้วยเฮียมันมีพิษ
มาเจ็บมาเจ็บมาน็อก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  ตาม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 ก่อน
กูเอ้ยกูหากู
ลงเพื่อนมาลงเพื่อนมา
ยังอยู่ข้างนอกอยู่นะกูยังอยู่ข้างนอกนะฆ่าได้ฆ่าเลยนะ
ไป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 ฆ่าแล้วฆ่าแล้วกูกำลังเติมเลือดกูกำลังเติมเลือด
เอากูลื่นกล้วยกูลื่นกล้วยกูลื่นกล้วยระวังลื่นกล้วยไปช่วยไอ้น็อตหน่อยไป
ปิดทาง
เอ้ยมีคนมามี
ช่วยไอ้น็อตหน่อย
ปิดทางก่อนกูปิดทางก่อนกูปิดทางก่อน
คนมา
ไล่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 
โอ้ยมันยิงมามันยิงมา
เอ้ยเดี๋ยว
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนเราโดนไล่เลยวะโอ้ยเราไม่ได้โดนไล่นะ
โอ้ ย
โอ้ย
หนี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 
โอ้
กูปาระเบิดกล้วยกูปาระเบิดกล้วยหนีหนีไปหนีไปหนีไป
วิ่ง อย่าสวนอย่าสวน ใครโยนกล้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่ สลายกู
โยนใส่เพื่อนด้วยนะ
วงไกลบอกว่าดูให้หน่อยดิใคร
ตาย
อ๋อ
ไกล
มัน
อ๋อทางนี้ไปไม่ได้ทางนี้ไปไม่ได้
เอาทางตันโอ้โห
โอ้
ขวามันมีนะ
ข้างหน้ากูมีคน
ผมต้องปั๊มเลือดก่อนวะ กินน้ำ Slurpee
แต่
ว้า
ไม่นะเพื่อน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  การตายของพวกมึงจะไม่เสียเปล่า ไอ้น็อตเหลือมึงแล้ววะ
<laughs>
ทำไมผู้โชคดีถึงเป็นหมันอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยได้มึงอะไรไหม
เพิ่งตื่นมาแท้
โอ้กูไม่ช่วยมึงละ
โอ้ย
ทำเพื่อนด้วยสัตว์เดือด
ลูกซองนัดเดียว
เออโอ้ยอะไรอีกข้างล่างอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยยิงระเบิด
ปั๊มไปก่อนแดด
ๆมันเป็นเกมหนีเอาชีวิตรอดเหรอวะ
ขึ้นชื่อว่า Survival เลยนะเว้ย
ไอ้ใครเล่นมายิงสู้ไม่ได้เลยเฮีย
หนีอย่างเดียวเลยปะ
ไปเลยอีกซื้อไอ้เหี้ยระเบิดติด
สมเพช
โอ้ย
เฮ้ย
นกอีแรงนกเอ้ยกดชิปได้
ตรงนั้นแหละทางปลอดภัยไม่มันต้องเดินลง
ไอ้ข้างหน้ามันตายหมดแล้วไปแจมดิแจมดิเออ
แจมดิแจมเลย แจมเลย
ดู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  โอ้ระเบิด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 โอ้ยเอ้ากูเข้าไปแป๊บเดียวกูเข้าไปแป๊บเดียวกูเข้าไปแป๊บเดียว
เข้าไปโดนระเบิด
ลูกสองลูกสองลูกสองแม็กเทนแม็กเทน
ไอ้กูเข้าไปแป๊บเดียวเลือดหายเลย
ฟันไงผมเอ้ยแบบกลางคืน
เนี่ยแมปกลางคืนเหรอ
เออโหแค่เห็นเพื่อนก็เห็นยากแล้วอะ
ว่าอะไรอ่ะดำๆอ่ะใครอ่ะ
ไอ้
ยิงก่อนเลยอ่ะ
นายไอ้ตังลองฟันไอ้ตังลองฟันดิ ไหนได้อยู่
แล้วแต่
ว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออน่าลงกว่าเยอะเลย
ไปดิที่เดิมก็ได้ปะ
มึงดูดิไม่มีใครลงกับเราเลยออกเข้าไปแล้วนี่หว่า
เออว่ะ เอาเว้ย
เอ้ยกูลงตรงนี้นะ
เอาไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อตคิดดีแล้วไอ้น็อต
เออเดี๋ยวกูตามไปตรงนี้ไม่มีคนกูเห็นของแล้วกูอยากได้เลย
ไอ้เฮียนี่หิวของ
หิวหิวหิวตากี้กูไม่ได้เก็บอะไรเลย
กูล่วง
โหโคตรมืดอ่ะกูได้เกาะ3แล้ว
เอ้ยมันมีเค้กด้วยคืออะไรวะเค้ก2 ปี
ศพไงไอ้สัตว์ แสดงว่าตรงนี้โดนไปแล้วตีหนึ่งว่ะ
เฮ้ยตี้เราเก่งอยู่แล้วรอด
เฮ้ยตังรอลอยตังก่อนดิลอยตังก่อนลอยตังหน่อย เฮ้ยจะไปเอา airdrop ไหมสนใจป่ะ
ครับเดี๋ยวไป
เฮ้ยเกาะสองตรงนี้สองตัวเลย
ไปเอาเกาะของพวกมึงอะ ไปเดี๋ยวเราไปเอา airdrop กันดีกว่าเราจะเป็นตี้แรกที่เราได้แชมป์
ไปสองอันนะ
ป่ะ
ทีแรกที่จะได้แชมป์เย็ดแม่
เออเป็นครั้ง
ยิงชุบ
ระวังนะเว้ยต้นดำมันดักเก็บไอ้ดอบอยู่อะ
แรกที่เราจะได้แชมป์ เฮ้ยโอ้โหศพ รวยแล้วรวยแล้วรวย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 
รวยอยู่สองคนนะดิ
กูไม่ได้เฮียอะไรเลยเฮียนายเก็บไปหมดเลยสัตว์
อ้าว airdrop หายไปแล้ว airdrop โดนเอ้ย airdrop ยังไม่โดนเปิดกูเปิด
เฮ้ยเฮ้ย
airdrop กูเปิด airdrop กูเปิด airdrop อุ้ย snipe
เฮ้ย นายเอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ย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 แล้วกูอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ยังไง อะไรอะปืนอะไร
ร้อยนัดร้อยนัด
เฮ้ยใครเอากระสุนใครเอากระสุนเอ้ยไอ้นายแลกกัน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 
Gatling อ่ะแล้วกูใช้อะไรอ่ะ
ไอ้เฮียสไนไงเวน
ไหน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 แล้วกูใช้
มันบอกไง
snipe กับปืนพกอ่ะนะ
นายนายหน้ากูนาย
เอ้ยนายนายไปช่วยน้องก่อนไปช่วยน้องก่อนไปช่วยน้องก่อน
เออ ดรอปยังไง
มึงอย่าพึ่งดิ
โอ้กูใช้สไน
ให้กูใช้ snipe กับปืนพกอ่ะนะกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันน็อกเพื่อนโอ้โหแต่ก่อนกู โอ้ยกูน็อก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 
เชี่ยเร็ว
ตัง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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตัง
ชมอยู่ชมอยู่อ่ะ
อ้าวกระสุนปืนกูหมด
เฮ้ยอย่าล่อมาดิอย่าล่อมาดิอย่าล่อมาดิอย่า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูขอขึ้นก่อนใจเย็นกูขอขึ้นก่อน
เกม
ไอเอิร์ธลุกขึ้นมาได้ไงเมื่อกี้มึงน็อกไม่ใช่เหรอ
ว่าถอยได้ถอยนะถอยได้ถอยนะกูไม่มีของอะไรเลย
ไม่น็อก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 
มันไม่ได้เป็นไรมันชี้โอ้โหถอยได้ถอยเลยเย็ดแม่ขึ้นข้างบนเลย
เออถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เออขึ้นข้างบนต้อง
วงมา
ไปเลย
เข้าวงไป
ไอ้กระสุนปืนใครเอากระสุนทนายกูไปไว้สัตว์กระสุนทนายกูหมด
มา
แม่งอะไรเฮียไม่เหลืออะไรละ
กระสุนสไนกูมี12นัดเอง
เอ้ยกูขอเลยกูไม่มี
แป๊บนึงดิแป๊บนึงดิ
เฮ้ยขวาขวาไอ้ซ้ายซ้ายเห็นไหม กูขึ้นบน
โหโคโนเนียโคโนเนีย
Duct tape duct tape duct tape เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบน ข้างล่างก็มา
โอ้หนีเถอะหนีเถอะไม่สนใจแล้ว
แป๊บนึงปาระเบิดสกัดมาแล้วไฟไว้ในห้องไฟไว้ในห้อง Get it out
ก่อให้หมดก็ แต่เราจะตายกันหมดแค่นั้นเอง
มาแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ไอ้เหี้ยวงมา
กดกลุ่มมาหน่อย
หาเสือ
เอ้ยข้างหน้า
เอ้ยกด
เอ้ยมันกดเก็บ
control ได้กด control ได้นะเก็บเสียง
หาเสือกำลังเก็บเสียงไอ้เหี้ย
ขวาล่างมีขวาล่างมี
ขวาล่างมาขวาล่างครับมาขวาล่าง
ไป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 ช่วยมาเลยช่วยมาเลยช่วยมาเลย โอ้ โอ้
สวยงาม อ้าวกูลื่นกล้วย
อ้าว โอ้ย10 คน10 คนแป๊บนึงนะปั๊มยาก่อน
เฮ้ย
ปั๊มยาหน่อยใครจะตายอ่ะ
ปั๊มยาไปปั๊มยาไปปั๊ม
ยาไปยาไอ้น็อต
กูไม่มียาไอ้เหี้ยพวกมึงเก็บไปหมด
นี่ไง
มึงก็เก็บ
แล้วไอ้สัตว์
หน้ากูเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เนี่ยโอ้โห เว้ยเอิร์ธ
ไหนวะไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างหน้ามึงไม่เห็นกู
มาซ้ายมีซ้ายมี
โอ้
สักอัน
ซ้ายมีซ้ายมี
เออไอ้เหี้ยไปข้างล่างล่าง
ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง โหวงโคตรแคบสองตีแน่นอน เฮ้ยทำไมมันเข้าทีละหนึ่งวะ
โอ้ยโอ้โหปาระเบิดเสร็จโอ้
เดินต้อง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 
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไม่ต้อง
เดินแล้วต้องเดินแล้วต้องเดินแล้ว
ปั๊มเออยิงเลยเออยิงให้หมดเลย
มากูมากู
ยิงแล้วไอ้
เ
เฮ้ยแชมป์
เหี้ย
ออ
แชมป์ yes yes โอ้โหดีนะอัดคลิปไว้ในแชมป์ด้วย โอ้โห
ไม่ได้หน้าจอเลยโอ้
โอ้ยไงจริงจังกันจัด
อุ้ยระเบิดโคตรแรงอ่ะนายเข้าไป50อ่ะแบบเฉียดๆอ่ะ
เออ มึงต้องเห็น Gatling กู Gatling กูตัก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 เลย